สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
อะเชิบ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  โอ้สวัสดีทุกคน นี่ชายเกิลมาเดินเล่นอยู่ในซอกนี้แหละ พอดีว่ากำลังสำรวจเมืองใหม่น่ะ เมืองนี้เป็นแบบว่าเมืองใกล้ป่าน่ะ เราสามารถเดินออกไปเดินเล่นที่ป่าได้ โดยไม่มีอันตราย แต่ว่าเมืองนี้ชายเกิลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นเมืองร้างน่ะ ตอนนี้ชายเกิลก็เลยเดินมาสำรวจเล่นอยู่ โอ้ ทุกคน ทุกคนว่าตอนนี้ชายเกิลก็มาที่เมืองใหม่ที่ไม่ใช่เซาท์ไซซิตี้ แล้วทุกคนคิดว่า อืม เมืองยังมีเมืองใหม่ แล้วโลกจะมีโลกใหม่ไหมน่ะ เอ้าชายเกิลเคยดูมานะว่าเราน่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวาล ความจริงแล้วจักรวาลอื่นก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นก็ได้น่ะ อาจจะมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เหมือนกับโลกของเรา ตอนนี้ชายก็อาจจะอยู่โลกเสมือนก็เป็นได้ ทุกคนอยู่โลกไหนกันน่ะ ชายก็ว่านะ มันน่าจะมีอีกโลกหนึ่ง จริงๆไม่น่าจะมีแค่อีกโลกเดียวสิ ชายก็ว่ามันน่าจะมีอีกหลายโลกเลยน่ะ แบบว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรแบบนี้ หรือว่าคนที่เหมือนกับชายเกิลแต่อยู่อีกจักรวาลหนึ่ง ชายก็ว่าต้องเป็นไปได้แน่ๆเลย ทุกคนคิดเหมือนชายเกิลไหมน่ะ ขนาดเมืองยังมีหลายเมืองได้ โลกก็ต้องมีหลายโลกได้เหมือนกันสิ ใครคิดเหมือนชายเกิลกดหนึ่งกันมาเลย ตอนนี้ชายเกิลก็เดินสำรวจรอบๆเมืองนี้ เอ้า ว่าแต่เดินไปเดินมาท้องฟ้ามืดแต่ยังมีพระอาทิตย์ แอบงงแฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ดาวเต็มฟ้าแถมพระอาทิตย์ยังสอดส่อง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ เอ้า ฉันก็ว่ามันต้องเป็นเพราะโลกร้อนแน่ๆเลย กลางคืนกับกลางวันมันอยู่ด้วยกันได้ยังไง เอ่อ ดาวเต็มฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ เอ้า แสบตาพระอาทิตย์ แถมท้องฟ้าก็มืดตื้อๆมีแต่ดาว โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้น่ะ หรือว่าโลกเรามันแบบว่า เปลี่ยนไปแล้วน่ะ กลางวันกลางคืนอยู่พร้อมกัน เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปได้ไงก็ไม่รู้ แต่ว่าที่นี่มันเป็นไปแล้วน่ะ ทุกคนคิดว่ามันจะดีไหมนะ กลางวันเกิดขึ้นพร้อมกับกลางคืนน่ะ เอ ก็คงไม่ดีหรอกนะชิก็ว่ามันน่าจะแบบว่านอนไม่ค่อยหลับนะเพราะพระอาทิตย์อยู่ตอนกลางคืนด้วยก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนตอนนี้ชิก็ขอกลับไปตรงที่พักก่อนดีกว่า เย่เย่เย่
โอ้
สอดส่องโอ้
บินบินอยู่ทำไมกลางวันกลายเป็นกลางคืนไปได้น่ะ เริ่มงงแฮะ
โอ้
โอ้อะไรแดงๆอยู่กลางน้ำ
อ๋อมีฮ
โอ้นั่นมัน
อ๋อมีเครื่องบิน
หอที่ไหนนี่มันเครื่องบิน
บิน
บินโฉบบินโฉบ
บิน โอ้โฉบหัวไปเลยแฮะโอ้
บินโฉบบินโฉบเมื่อกี้มีก้อนแดงๆอยู่ต้องเป็นประชาชนที่ขอความช่วยเหลือจากเมืองที่มืดมิดแห่งนี้แน่เลยน่ะ เพราะว่ามีคนร้องเรียนว่าไฟดับกันทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
เออเออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มาอีก ว้าวฮ่าอย่างเท่เลยน่ะ เครื่องบินบินโฉบ โอ้ my god
วันนี้ต้องหาที่จอด วันนี้ต้องหาที่จอด
เออเชอะ
ต้องบินวนหาที่จอด เราจอดในน้ำได้ไหมนะ
โอ้โอ้โอ้เออมาอีกรอบนึงมาอีกรอบนึงฮัลโหล say hi
จริงด้วยเขาขอความช่วยเหลือน่ะต้องหาที่จอดโอ้โหจอดบนถนนได้ไหมเนี่ย
เออเออ
ปุ๊บปุ๊บพยายามประคองเครื่องบินอยู่
เจ้าของเครื่องบินกำลังจะจอดและ
ว้า
ว้า
เครื่องบินตกเกี่ยวยอดไม้
โอ้ my god ดูท่าคนขับเครื่องบินต้องการความช่วยเหลือ โอ้ด้วยความชิคก็เป็นพลเมืองดี
มาก
เออชบปุ๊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 บว่ายน้ำข้ามไปช่วยบุ๊บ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 แล้วก็ไต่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 ชบ
เอื้อ เออ
แหวกพงหญ้าแหวกต้นไม้มาช่วยเหลือเมื่อตะกี้เห็นเครื่องบินตกแถวแถวนี้ เอ๊ะ ตกที่ไหนน่ะ
เออ โอ้ตกน้ำตกน้ำตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ตกเครื่องบินเนี่ยไหม้แน่นอนว่าเครื่องบินไหม้อยู่น่ะ
เอ๊ะ
โอ้ help help me help me please
เห็นแล้ว เครื่องบินตก ริม
Help me
บ้านทางโน้น
help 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 me
เออฉันก็ต้องไป
ไม่มีใคร
ช่วย
ช่วย
มาแล้วจ้า
บ้านหลังนี้ไม่มีใครช่วย โอ้โอ้คุณคือคนที่ขอความช่วยเหลือ
เอ้า
จนผมต้องเอาเครื่องบินมาลงจอดแล้วเครื่องบินก็ระเบิดเพราะคุณเหรอ
เออเออบันนี่เองหรอกเหรอเนี่ย
คุณคือคนที่ขอความช่วยเหลือ จนผมต้องบินวนมา และผมก็ต้องหาที่ลงจอดจนเครื่องบินผมระเบิดเลยเหรอ
เออฉันก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือแค่เซฮาย
อ้าวให้ตายเถอะเขาคิดว่าชายเกิลเครื่องบินยังขึ้นได้ไหมนะโอ้ไม่ได้แล้วชายเกิลงั้นฉันขอขอความช่วยเหลือแทน
โอเค พอดีฉันมาสำรวจเมืองข้างนอกน่ะเผื่อ
โอ้ว่าแต่คนหายไปไหนหมดน่ะ
แบบวางแผน เออฉันก็ก็ไม่รู้
ฉันก็มายังไงน่ะไม่ได้บินมาแล้วฉันขึ้นมายังไงว่ายน้ำมาเหรอ
อ่ะ ฮะฉันก็นั่งรถไฟมาน่ะ พอดีว่าฉันก็กำลังวางแผน
โอ้ นี่มันรถไฟขบวนสุดท้ายน่ะที่เธอนั่งมานะ
โอ้ my god แล้วฉันก็จะกลับยังไงน่ะ
ต้องซ่อมเครื่องบินจนกว่าเครื่องบินจะซ่อมเสร็จน่ะเราถึงจะกลับกันได้น่ะตอนนี้ไฟไหม้อยู่ตลอดเวลาเลยว่าแต่เมืองนี้มืดมากเธอสืบเรื่อง
โอเค โอ
ได้ข้อมูลอะไรบ้างนะเกี่ยวกับเมืองนี้น่ะ
พอดีว่าที่ฉันมาเมืองนี้น่ะ เพราะว่าเป็นการวางแผนว่าจะหาเมืองใหม่อยู่ คล้ายๆแบบว่าเออถ้าเมืองเก่าที่เราอยู่เซาไซซิตี้มันไม่พร้อมอยู่
แป๊บ
เราก็ต้องหาเมืองใหม่ เช่นเดียวกับที่นักบินอวกาศเดินทางออกไปนอกโลกเพื่อบินหาโลกใหม่น่ะ
ๆใช่ ใช่ๆแต่เมืองนี้ไม่ค่อยเหมาะนะไชเกิลแป๊บๆนะเดี๋ยวบันนี่ดึงเครื่องจักรออกเออชึ่งพอดีบันนี่เอา
โอ้ย
เออ เอาเรือนี้มาด้วยเรือสะเทินน้ำสะเทินบก
โอ้โอ
แต่นั่งได้คนเดียวน่ะเดี๋ยวบันนี่ขอถอดเก้าอี้ออกจากเครื่องบินก่อนนะ เราต้องสืบให้รู้ได้เลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เอ๋ เมืองนี้มันไม่เหมาะจริงๆหรอเชเกิลตอนแรกดูว่ามันก็เหมาะอยู่เพราะว่ามันแบบว่า มีป่าที่อยู่ใกล้ๆที่เราสามารถออกมาเดินได้
ถอด โอ้โอ้ เก้าอี้กระเด็น โอโอเคโอเค เก้าอี้กระเด็น
เออเออ
โอ้ยเดินได้จริงเหรอไทเกิล
ใช่
มันที่ว่าไม่ค่อยเหมาะนะเมืองนี้มันแปลกๆ
เราสามารถ hiking
Hiking ได้บันนี่เข้าใจแต่ว่าบันนี่ว่าเมืองนี้มันแปลกๆอย่างหนึ่งไชเกิล เธอไม่สงสัยบ้างเลยเหรอว่าทำไมถึงไม่มีคนเลยน่ะ
เอะก็สงสัยอยู่หรอก แต่ฉันกำลัง
ใช่ไหม
เอะใช่ มันควรมีสิ่งมีชีวิตบ้างนี่นานอกจากต้นไม้ลืมไปเลยน่ะ
ใช่ไหมแต่นี่ไม่มีไม่มีอะไรเลยน่ะเมืองนี้
เอะหรือคนในเมืองนี้อพยพไปอยู่ที่เมืองอื่นกัน เมืองนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
หรือเขาอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้แฮะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ฉันก็ลืมคิดจุดนี้ไปได้
โอเคขึ้นเลยไชเกิลเดี๋ยวเราไปสำรวจกัน
โอเค งั้นเราต้องสำรวจ เออ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ให้ฉันโดดขึ้นก่อน ให้ฉันขึ้นก่อน ชบ
ขึ้นสิเก้าอี้อยู่ด้านหน้าทำไมไม่ขึ้นล่ะขึ้นขึ้น
ชบ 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 โอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
อ่ะทำไมไม่ขึ้นล่ะไชเกิล
อยู่ตรงไหน
นี่ขึ้นแบบเนี้ย
โอเค เอาใหม่ ขึ้นใหม่ โอเค ขึ้นได้แล้วจ้า
โอเคไปสำรวจกัน
ชบ
ว้าว
ชบ โอเค <laughs> เท้าเย็นฉ่ำ ถ้ามีจระเข้มานี่ฉันน่าจะโดนงาบขาไปแล้วนะงาบก้นด้วย
โอ้ได้แช่น้ำเย็นฉ่ำด้วยงั้นเราไปสำรวจกัน
<laughs> เย้ เอ้บันนี่
โอ้ ออกสู่ปากอ่าว
เราจะเจอไหม
เราต้องมองท้องฟ้าดีๆไชเกิล
ท้องฟ้าเหรอ ทำไมต้องมองท้องฟ้าน่ะ
เพราะเราจะไปโลกใหม่เอ๊ะ นี่มันมีเกาะตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ๋ โอ้
โอ้นั่นมันแผนที่โลกนี่ นี่มันโลกใหม่ที่เราตามหาใช่ไหมน่ะ
โอ้ ต้องใช่แน่ๆโอ้โอ้ว่าแต่ทำไม โอ้ นี่มันโลกจริงๆ
แป๊บนะ โอ้โอ้นี่คือตรงโซนที่เราอยู่บันนี่ขอขอลองดูนะบันนี่จะกระโดดลงโลกใหม่ฟึบ ว้าล่วงมาจากสวรรค์ล่วงชายเกิลว้า
โอ้ เออเออ
บันนี่เห็นชายเกิลแล้วบันนี่กำลังล่วงว้าวว้าวว้าวตุ่มโอ้บันนี่กลับเข้ามาในโลกอีกรอบหนึ่ง ว้าวกำลังล่วงมาจากท้องฟ้า ว้าวว้าวว้าว
เออโอ
จุ๋มรอบนี้ลง้น้ำแฮะบอมแบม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 โอ้นี่มันมิติซ่อนมิติเออ เออเออขึ้นเรือดีกว่า
โอ้ นี่มัน โอ้นี่มันโลกของเราเหรอ
ใครเอามาย่อไว้ตรงนี้น่ะ
โอ้ไม่สิฉันก็ว่ามันต้องเป็นโลกใหม่ เป็นโลกเสมือน โอ้บันนี่ฉันว่าเราต้องไปสำรวจเอ๊ะว่าแต่สำรวจยังไงนะใครอยู่ในโลกนี้
บันนี่ว่าไม่ต้องสำรวจนะเมื่อกี้บันนี่ลองกระโดดลงไปปุ๊บมันก็จะมาลงบันนี่ก็จะล่วงลงมาวิวจากชั้นบรรยากาศก็ลงมาตรงที่เดิมเนี่ย
โอ้ หรือว่านี่มันเป็น
บันนี่ว่าทำแม่งทำแม่งแล้ว
จุดไหนของโลกน่ะ
ใช่บันนี่ว่าทำแม่งทำแม่งแล้วลองแตะมันดูซิมันขยับได้นะเอิร์ธ
ชุบฉันก็ขอโดดลงแป๊บชุบชุบชุบ
เอิร์ธ เอิร์ธ โอเจก็ระวังตกน้ำนะ
ชุบ ชุบชุบ
แบบ
ชุบ
ลองดำน้ำสำรวจดูซิโลกนี้มันโอ้มีตา บึ้มเออบึ้มปากบึ้มปากโอ้ในปากนั่นมันแก่น
โอ้โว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 ้โอ้ my god my god โว้โว้
นั่นมัน แก่นโลก บันนี่ว่าเราต้องรีบ
โว้
รีบรีบออกให้ห่างจากวัสดุอันตรายอันนี้
โว้
โลกอันตรายขึ้นขึ้นแขกก็ขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือนั่งให้เรียบร้อยรัดเข็มขัด รัดเข็มขัดบันนี่จะออกแล้ว นั่งยัง
โอ้สั่น
นั่งเร็วบันนี่จะออกแล้ว
เครื่องสั่น เครื่องสั่นเครื่องสั่นเครื่องสั่นขึ้นไม่ได้
โอ้โดนกลืน โดนโลกกลืน
โอ้ถูกกลืนกิน
เออ เออถูกกลืนกิน
โอ้ my god
เออ
โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำตามว่ายน้ำตามโอ้ my god โลกตามเออ
โอ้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 โดนกระแทก
เฮ้ยขึ้นบกขึ้นบก
วาย วายวายวายมีปากด้วย
ขึ้นบก เออ โอ้ my god
วาย โลกสั่นคลอน
โอ้ ว้า
เรียบร้อยเรียบร้อยเจ๊ก็โดนเขมือบ
ว
อ้าไม่เอาแล้วมิตินี้นี่มันมิติอะไรเนี่ยโอ้โหมันนี่ดำดินแล้วรอบนี้
โอ้ นี่มันโลกที่เท่าไหร่เนี่ย
นี่มัน Inception นะ Inception มันคือโลกซ้อนโลกซ้อนโลกซ้อนโลกนี่นา